สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับแพรว V88 อีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า วันนี้นะคะแพรวก็จะพาคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ มา รีวิวนะคะ เป็นรถเก๋งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2015 นะคะคุณลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถสวยๆ รถคุณภาพเกรด A นะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาดูที่ V88 สาขาลาดบัวหลวงกันได้นะคะค่ะและนี่ก็เป็น Vios นะคะคุณลูกค้า Toyota Vios นะคะ ปี 2015 นะคะโฉมตัว J นะคะ วันนี้แพรก็จะพามารีวิวคันนี้ให้คุณลูกค้าดูกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลดราคาอีกแล้วนะคะคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะจ๊ะเครื่อง 1,500 cc นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ผ่อน 6,000 กว่าบาทเองนะจ๊ะคุณลูกค้าก็สามารถเข้ามาที่ V88 ของเราได้นะคะเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8:30 น.จนถึง 17:30 น.นะจ๊ะคุณลูกค้า หากคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับตัว Vios คันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นรถปี 2015 นะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทด้วยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 9,000 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ เกียร์ออโต้สวยๆ ขับสบายๆ ก็สามารถแวะเข้ามาดูที่ V88 ของเราได้นะคะ เรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะคุณลูกค้า สาขาแรกของเราอยู่ที่บางพลีนะคะ สาขาที่ 2 อยู่ที่ บางเลนนครปฐมนะคะ ก็สาขาที่ 3 คือสาขาลาดบัวหลวงนั่นเองนะจ๊ะV88 ลาดบัวหลวงนะคะ ก็ตั้งอยู่ที่ถนน 340 นะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ ถนนกรุงเทพสุพรรณนะคะหากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่แถวนี้นะคะ ขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถกระบะเกรด A ของเราได้นะคะ เอกสารในการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลังการผ่อนหมดนะคะ สามารถโอนเล่มได้แน่นอนนะจ๊ะคุณลูกค้า สำหรับภายในตัว Vios คันนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ภายในใหม่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ผ่อนน้อยดาวน้อยนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะจะมีถุงลมนิรภัยให้ 2 ลูกด้วยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะจ๊ะคุณลูกค้า ก็มี ช่องใส่ สาย USB ให้ฟังเพลงสบายๆกันเลยนะคะคุณลูกค้า ย้ำอีกครั้งนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกับแพรวได้นะคะ ที่เบอร์ 096-259-9945 นะคะ อยากมีรถสวยๆ ผ่อนน้อยดาวน้อยนะคะ โทรมาที่เบอร์ 096-259-9945 ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ แพรวก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมและติดตามนะคะ แพรวก็ฝากกดติดตามช่องทาง YouTube และช่องทางเพจด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ารถกระบะมือสอง V88 สาขาลาดบัวหลวงบายแพรวไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Cualquier cosa que tú